สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลุงคมคนอุบลนะครับก็สิ มาพิกัดบ้านตองตำบลบ้านตองอำเภอเซกาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิไปบ้านกำนันตำบลบ้านตองครับไปเบิ่งเกษตรผสมผสานเพิ่นซะก่อนนะครับ ก่อนสิไปกับว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน ครัวกลางทุ่ง ครับครัวกลางทุ่ง มีแขกมากินก๋วยเตี๋ยวกินหยังอยู่ครับทั้งที่ก็มีนะครับเด้อ มีแขกมีก๋วยเตี๋ยวมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่กินเลยเหรอ อยากกินน่ะ
นี่ครับทางหลังพี่ก็มีนะครับนี่ ตัดมาทางหลังนี่นะครับนี่พี่น้องเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
แม่
นี่ครับเออพี่น้องเข้า
ขวดด้วยให้เด็กด้วยกินได้
มาอุดหนุนร้าน ครัวกลางทุ่งเนาะครับเนาะ ครัวกลางทุ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับอันซื้อยังเนาะครับเป็นพวกพวกขายนี่ครับ
โอ้ชื่อแอนจ้า
ซื้อแอนเนาะครับเนาะ
จ้า
เอ่อขายขายยังเนี่ยครับอยู่ในนี่ครับนี่
ขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำแล้วก็ขายอาหารตามสั่งจ้า
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ครับมีหลายอย่างเนาะครับเนาะ
จ้า
เริ่มเริ่มราคาเท่าไหร่ก๋วยเตี๋ยวนี่
ก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทจ้า
รับ สามสิบส้มตำนะครับ
ส้มตำก็สามสิบบาทจ้า
โอ้ราคาถูกเป็นกันเองเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับเนาะ
จ้า
บรรยากาศนะครับพี่น้องเด้อมาอุดหนุนนะครับผ่านไปผ่านมาที่กัดกะยู ทางโค้งนี่เนาะบันตองเนาะครับเนาะ บันตองตำบลบันตองอำเภอเซกานะครับเนาะบรรยากาศดีครับ ใกล้ทุ่งนาครับบรรยากาศ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
ครับผมลุงคมคนอุบลนะครับเนาะ มื่อนี้ก็มาพิกัดบ้าน ตำบลบ้านต้อง ครับตำบลบ้านต้องเนาะอำเภอเซกาจังหวัดบึงจังหวัดบึงกาฬครับ สีผ้ามาชมกิจกรรมของ ท่านกำนันนะครับ นะครับ กิจกรรมเพิ่น ว่ามีหยังแน่นะครับ นะครับ ก็พบกับ ท่าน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 กำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับท่าน
ครับสวัสดีครับ ผมกำนันลือชัยคำหงษาครับผม
ครับ
อ่ากำนันตำบลตองอำเภอเซกาครับ
ครับท่าน
อ่า
ท่านท่านกำนันครับอยู่อยู่เฮ็ดกิจกรรมนะครับนี่นี่
ครับกิจกรรม
มีหยังในตอนให้เบิ่งให้เบิ่งเนี่ย
ของผมนี่ก็คือ เอ่อ อยู่นี่นะครับในสวนเอ่อสวนยางอยู่หลังบ้านนี่
ครับ
นะครับผมปลูกไม้ยางนา ไม้ยางนาแซม
อ๋อ ครับเขาเอาย่างย่างไปเบิ่งนะครับเนาะโอ้นี่ไม่
นะครับปลูกไม้ยางนาแซม นะครับ
นี่มียางพาราเนาะครับเนาะ
ครับยางยางพาราครับ
แซมด้วยยางหน้า
แซมด้วยยางนาอ่าอ่ายางนา
ครับ
นะครับประมาณสี่ปีสามสี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว
โอ้นี่เดียวครับใหญ่แล้วนี่นะ
ครับผม เพื่ออย่างว่าที่เพื่อ เอ่อเพิ่นว่าปลูกยางมีต้นยางยางนาเนี่ยมันเกิดเฮดละโงก
โอ้ครับครับ
พอเจียเฮดละโงกได้
ครับ
นะครับก็เลยก็เลยปลูกนะครับปลูกปีแรกนี่
ครับ
เอ่อปลูกปีแรกนี่ หนาแรง รดน้ำตลอดนะครับรดน้ำตลอดถามว่าปลูกยากบ่บ่ยากครับ
อ๋อครับ ลงลงแล้วครับเสือเห็ดลงแล้วบ่นี่นี่จังได
เจอเห็ดลงเลยครับลงแล้วเจอเห็ดลงแล้วแต่ว่าปีนี้ยังเห็ดละโงกครับเห็ดละโงกครับเห็ดละโงก
โอ้ลงเป็นเป็นเห็ดหยังกอบกินเห็ด เห็ดละโงกเนาะอ๋อ
ประมาณห้าร้อยต้น
อ๋อหลายตัวเนี่ย
ครับห้าร้อยต้น
กำลังงามครับพี่น้องเนาะ
นะครับกำลังงามแถมนี่ผมปลูกไม้ย่างหน้าแล้ว ยาง ก็จะให้มันเถ่าไปน้ำกันที่บ่ตัด
โอ้
ที่ให้เป็นป่าไปเลยครับผมเป็นป่าเดี๋ยวนี้อ่ากระรอก
กระลอกเข้ามา
กระรอกอยู่เต็มเลย
โอ้เป็นธรรมชาติเลยครับเนาะผมนั่นเนาะ
โอ้เป็นธรรมชาติบ่เป็นป่าเป็นธรรมชาติครับ
อืม
นะครับในส่วนหนึ่งกับผมกับปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
โอ้ส่วนนะคุณนะครับเนาะ
นะครับเอ่อหญ้าเลี้ยงงัวเดี๋ยวนี้ก็หญ้าเอ่อหญ้านี่เปียหญ้านี่ก็ตัดออกแล้วก็มีแต่หญ้าธรรมชาติ
โอ้พี่ ส่วนถ้าพี่เป็นหญ้า
ครับหญ้าธรรมชาติ อ่าที่แปลงหญ้านี่ก็แต่ก่อนเป็นผมปลูกยางพันธุ์ติดตา
โอ้ครับ
นะครับก็เลย ก็เลยตัดเป็นปลูกหญ้าให้งัวบัดนี้นะครับ
ครับครับครับ
นี่คือโครงการที่ผมจะให้เกษตรผสมผสาน
โอ
นะค้รับย่างหน้านี่ขอทั้ง อ่าทั้ง ป่าไม้
โอ้ครับครับพันพันมาจากคุณบ่ครับเนี่ย
กับปลูกที่แรก บ่
พันมาจากไหน
พันมันนี่ขอมาครับ
ขอมาเนาะครับเนาะ
อืม ขอมาครับท่านนี่ขอมา บัดนี้พระขอจากเอ่อ แต่ก่อนนี่ท่านพินิจเป็นคนแจก
อ๋อครับครับครับ
โดยเอาบัตรประชาชนไปแลก
ครับครับครับ
นะครับก็เลยไปแลกเอาสามสี่ปีขึ้นหลังนี่แหละ
โอ้นี่
นะครับที่เอามานี่
ครับครับ
นะครับมาปลูกนี่
แซมต้นยาง
แซมต้นยาง
เขาบ่จำเป็นต้องไปตัดต้นยางออก
บ่บ่ตัดครับผมจะเห็นเป็นป่าธรรมชาติไปเลยครับผมเป็นป่าธรรมชาติคู่กันไปเลย
เออให้มันอยู่คู่กันไปเนาะครับเนาะ ไม่บางคนไปตัดออกเลยผมว่า
นะครับ โอ้ตัดบ่ได้ครับตัดบ่ได้ครับ
จะไปตัดยางเนาะ เออ
เอ่อเพราะว่าย่างหน้านี่มันเป็นพืชว่ามันเป็นไม้ตระกูลใหญ่อยู่แล้ว
เออ
นะครับอยู่ในดงอยู่แล้วมันสิบ่ย่านดอกต้นยางต้นยางต้นยางนี่
ครับมันขึ้นได้เฉยเนาะ
ว่ามันจะขึ้นไปเลยครับ
เออแปลกอยู่เห็นบ่ขนาดมีหัวมันแทรกขึ้นเฉยอยู่
นะครับ ครับแล้วมันสิมันมันมันสิตรงพร้อมครับ
ครับครับครับโอ้บรรยากาศครับ
ต้นตรงต้นซื่อพร้อมล่ำซื่อล่ำซื่อไปเลย
บรรยากาศเลยครับพี่น้องอืม
นะครับ เออหน้าแล้ง ผมก็คิดว่าหน้าแล้งที่บ่มีน้ำผมสิหดตลอด
อืม
คือเบิ่งแต่ว่าถ้าหากว่ามันหดตลอดแล้วให้มันหดแล้วก็ปล่อยให้มันมันเอา
อ๋อครับครับ
ผมสิลองมึงว่าเห็ดละโงกมันสิขึ้นบ่
<laughs>
นอกฤดูบ่นะแต่ว่าผมสิลองเบิ่งอยู่
เออ
นะครับลองเบิ่งอยู่
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้มันมันมันขึ้นบ่ทันได้มันนี่ผมกันไก่บ่ได้ครับผม
ผมจะไปกินได้บ่ไปตอด
แต่มันเป็นไข่ขึ้นมาไก่กับมาเคลียร์
โอ้
ตัวนี้แหละตัวสำคัญครับเพราะว่าผมเชื่อผมปล่อยมาแล้ว
เนาะเนาะ กำลังสิขึ้นมันมา
ครับไก่ว่าเคลียร์หมดครับผมเอาอันมักตะไคร่มากันมันก็บ่อยู่กับบินขามมือเอา
เออแต่ว่าซุ่มย่างกับย่างอยู่
นะครับเออ ครับครับครับหญ้านี่ครับหญ้านี่ผมสิบ่ฉีดยาเด้ครับบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าแม้แต่ถ้าบ่เอางัวมาเลี้ยงก็บ่ฉีดยาฆ่าหญ้าผมอยากให้มันดินร่วนซุยมีมีขุยเอ่อแต่เดือนกี่ก็เดือนนะครับ
พูด อืม หอยธรรมชาติเนาะครับเนาะ อืม ครับครับครับ อืม
อยู่ให้มีขุยเลยให้ดินบัดนี้
อันนี้ดินนี่เด่น
ปุ๋ยเคมีผมจะบ่ได้ใส่เลย
อืม
นะครับผมจะเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่
แต่กี่งัวนะครับเนาะเลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะ
แม่นขี้งัวแล้วก็เศษอาหารเศษฟางเศษหยังผมเอามาใส่เลย
ดินดีขนาดนี้
ครับผมมาใส่แต่ก่อนมีแต่หินแห่เลยครับผม
อืม
มีแต่หินลูกรังครับ
ครับครับครับ
นะครับวันนี้ผมปรับปรุงให้มันให้มันดินร่วนซุย
โอ
นะครับบ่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 ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ใส่สารเคมี
้ อืมอืม
ปล่อยไปดิหญ้าหลายๆก็จะเอางัวมาปล่อยเลยดิ
ครับครับครับ
นะครับเอางัวมากินละ
โอ้นี่นะ
นะครับหลาย
ปลายางพารา
ครับ
ปลาย่างหน้าครับอยู่ลูกกลางบ้านนี่นี่เนาะนี่จะบ้านเท่าไหร่จะเห็นบ่นี่เป็นบ้านคนโอ้
ครับครับ ผมเป็นตะกอนเป็นที่สวนเด้
โหครับโอ้
ซ้ำผมอยู่สวนเลย บ้านผมเหมือนอยู่
ครับครับทำอยู่จังว่าล่ะ
ทำอยู่สวนครับผม
โอ้ดีหลายดีหลายบรรยากาศดี
ทำอยู่สวนนั่นก็เป็นสระนี่ก็เป็นสระ
โอ้อันนั้นก็แม่นครับจังก็ได้
อันนั้นก็เป็นพุ่นถึงข้างหมดแล้วครับ
ศาลาก็แม่นน่ะเออ
ครับสระน้ำอ่ะนะ
โอ้ครับครับ
เออแต่ก่อนนี่บ่มีหมูแต่ตอนนี้ลูกไส้เอาหมูมาเลี้ยงไส้
นี่หมูบ่ครับอ่ะ
ครับลูกไส้เลี้ยงหมู
โอ้หอยไฟไปเบิ่งแหน่สันหมู
<laughs> ลูกไส้เลี้ยงหมูกับเพิ่งเลี้ยงนี่ละ
โอ้ครับครับครับ
อืมเพิ่งเลี้ยงเขาก็ได้เลี้ยงแม่พันธุ์เขาก็ได้ลูก
โอ้นั่นดิ อ่าโอ้บรรยากาศเนาะ
นะครับตอกหนึ่งนะครับ
ประมาณจะไรก็เมื่อกี้ของเราทั้งบนนี่
ดินผมในในเอกสารสิทธิ์นี่สิบสองไร่ครับสิบสองไร่สองงานกว่า
แค่นี้ สิบสองไหลแล้วครับเนาะ พวกน่ะหมูแม่บอกไง
ครับ <laughs> หมูหมูแม่พันธุ์นั่น
โอ้
อ่าครับ ปกติแต่ก่อนนี่เป็นสระน้ำเลี้ยงปลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอ่อลูกชายเลี้ยงก็เลยน้ำเสียก็เลยเอาลงนี่เลยลง้สามันก็เลยบ่มันก็เลยบ่มีปลาบ่นี่ครับ
โอ ครับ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  ครับครับ
นะครับเป็นมันเป็นน้ำเสียน้ำหมูน้ำคอกหมูไหลลง้
โอ นั่นดิโอ้ธรรมชาติขนาด
นะครับ ครับ
ทางนี้ก็มีหมูคุณน่ะ
ครับหมู
หมูตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
หมู
แต่ทั้งตัวบ่อยู่นี่นะมันสี่ห้าตัวอยู่เฮ้ย พวกนี้
หมูแม่พันธุ์มีอยู่สามแม่ครับ
นี่ครับครับหมูแม่พันธุ์
คอกนั่นกับคอกลูกทั้งหมดครับ
ครับครับโอ้บรรยากาศ
ลูกกำลังเฮ็ดแล้วสิได้ต่อมาพี่อยู่คอกก็ได้เฮ็ดคอกพวกหมูขุนจังซี่
ครับครับครับ เฮ้ย บรรยากาศทั้งที่ก็เป็นสาป่าเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับป่า
คุณน่ะมีศาลาครับ มาหน้านะครับมาทั้งหน้าทั้งขอกงอกเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับอ่านี่ท่าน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 กำนันแนะนำตัวแล้วครับบัดนี้คุณคุณแม่กำนันนะครับเนาะเนาะคุณแม่กำนันครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณพ่อ
อันนี้ก็เฮ็ดน้ำกันแล้วกม
โอ้ครับครับคุยน้ำกันนะครับเนาะครับทั้งหลังเป็นคอกของมานะครับกำนันเนาะ
กมกม เป็นมด ครับคอกงัวกลางมุ้งครับผม
อ๋อนี่ครับนี่เห็นบ่บรรยากาศครับ
ครับถ้าคุณกับแปลงหญ้า
โอ้ครับครับครับคุณนะ
จริงๆแล้วหน้ากับปลูกหญ้าหมดเลยครับผม
อ๋อครับ
หน้ากับปลูกหญ้าแต่ว่ามันเลยปล่อยใส่มันก็เลยหญ้ามันก็เลย
ง่วงง่วงอยู่ทั้งผลนะครับเนาะ
ครับงัวอยู่ทางใต้ครับผม
อยู่ทั้งผลอ๋อไปเข้ายางไปทั้งผลไปเบิ่งทั้งหมด
ข้างล่างก็คอกคอกแม่ลูกอ่อนครับผม
โอ้ผลบรรยากาศพุ่น
คอกงัวแม่ลูกอ่อน
เดี๋ยวให้ไปเบิ่งปลากันแมงเขาจะง่วงไปเบิ่งปลากันเนาะ
อะไรครับผม
เบิ่งปลากันยังง่วงเนาะ
ครับเบื้องป่าทั้งกันเฮ็ดไม่ไม่อยู่
โอ้มาตรงนี้ข้างหลัง ทางทางบ้านทางทางบ้านทุ่งหน้านี่
ครับ
ที่เป็นบ่อปลาเนาะข้างนั้นเนาะ
อันนี้เป็นบ่อปลาครับผม
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับนะมามา
เป็นบ่อปลานั่งเสริมเย็นนั่งไปเลยครับ
เอาเลย ครับพี่พี่พี่ป่ายังไงครับทางนั้นนี่
โอ้ผมลงบนปลาตะเพียนปลาโน้นจันทร์อะไรกับปลาธรรมชาติครับปนกันอยู่นี่
โอ้ มาน่ะมา
ให้สัญญาณ
โอ้ ครับ เพิ่นยินเสียงคนมาโลด
ครับให้สัญญาณครับให้สัญญาณ
โอ้คนครับพี่น้องครับไปรถไปรถก็หัก
แต่ว่าบ่บ่ทันใหญ่หรอกครับเพียงแต่ก็
เออ
เอ่อเพิ่งเอาลงบ่จักกี่เดือนนี่ละ
ครับครับครับเพิ่นให้สัญญาณเลยมาเลยป่าเนี่ย
กำลัง นี่บ่ทันญาณให้กำลังญาณมากิน แล้วมันก็น้อยอยู่
โอ้บรรยากาศเนาะ ครับครับครับ
เออปลาบ่ทันใหญ่พุ่นละบัดใหญ่มันก็
พุ่นน่ะป่าพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นหลายอยู่ครับหลายอยู่เนี่ย
น้ำกับขวบปีอยู่ครับผม
มีปลาดุกปลาหยังมีบ่เนาะอยู่เนาะ
มีเหมือนครับมีเหมือนแต่ว่าปลาธรรมชาติปลาดุกแต่ว่าผ้มปล่อยเฉพาะ
โอ
เอ่อปลานวลจันทร์กับปลาตะเพียน
นั่น ปล่อยนวลจันทร์กระเทียนเนาะ
ครับ
นอกนั้นก็เป็นเก๋งปลาดุกเป็นธรรมชาติ
แต่นอกนั้นก็เป็นปลาปลาธรรมชาติครับผมขึ้นมา
บานี้ขอบบ่อนี่สิเป็นต้นไผ่โอ้บรรยากาศดีขนาดนั้น
ครับต้นไผ่ ปลูกไผ่นี่ปลูกไว้ตาขึ้นบ่ได้ขึ้นว่าสิมาอยู่ไปแล้วปลูกไว้บ้างแผนให้ปลูกไว้กินนอกินนั่น
เออ ไม่ไม่ไม่ไผ่ตะไคร่นะครับเนาะ
ไผ่มันมีไผ่ด่างขวนแน่ไผ่ไผ่เลี้ยงแน่กิมซุ่งแน่
โอ้ ครับครับ โอ้ครบเบิดตัวนี้
นะครับ <laughs> ม่วง
คุณนะครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับ
นะครับ ทั้งใต้ผุนเป็น ให้เอ่อเป็นหน้าแต่ว่าปลูกหญ้าให้งัวอะไรก็ทั้งใต้ก็เป็นยางครับ
ครับครับ
ทั้งใต้ก็เป็นยางอ่าทั้งนี้ก็แม่นครับทั้งนี้ก็แม่น
อื
พูดละหอดยูค่าแท้ยูค่าพูดละ
ม
นะครับทั้งนี้ก็เอ่อยางทั้งใต้หอดลำห้วยนะครับ
ครับครับครบเบิด
เอ่อนี่ก็ดำหน้าเอา นะครับ ปีนี้ดำดำเอาครับ
ครับครับ
จำ
เออให้ผมไหวเออนี่มานี่โอ้ยน่ารักจังเลย ให้ลุงคมบายหน่อยเร็ว
รูป รูปเขาเป็นรูป
มามาโอ้มักลูกหัว
อ่า
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยจะเป็นโหนี่ นี่ประมาณปีหนึ่งครับเนาะถึงปีบ่
ยังหัวจะได้หก
บ่โอ้เขาจะได้หกเดือน
ครับ
มา
หกเดือนนี่ละ
มามาลุงมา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 หูเว้ย เพื่อนหูอีดีเลย หูคักหูแนวโอ้ยนี่แหละเขาสัตว์เลี้ยงเนาะก็เลี้ยง
เอาละเอาละโอ้ยไม่ยังเนี่ยนี่
หูหูหูนั่นนี่
ฮะ
ซุ่มสาวๆหุ่นแห้ง
ใหญ่หกเดือนกว่าหกเดือนนี่ครับนี่ หกเดือนนี่
ครับ
จำกำนันได้เนี่ยเนี่ย
เอ
เลี้ยงทุก้มือ
ย เลี้ยงเอาหญ้าให้กินกูมือมันก็บ่ได้แล
ดูแลตลอด พันเด
้วก็จำกันบ่ได้มันก็บ่ได้นะละ เร็วเร็วไป
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันเดียมากครับ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ตื่นตัวตื่นคน
เพิ่นงงอยู่หันเพิ่นว่าบ่ปิดประตูเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ออกไปทางพุ่น
โอ้ เออ
เพิ่นเห็น
มาปิดประตูไว้เนาะ
จ้า เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ล่วงไปสวน
ก็บ่ผิดมันก็ลวงเลยแล้ว
มามาเข้ามาเข้ามา
ลวง คือปล่อยไว้เท่านี้นะ ปล่อยไปกินยา
เมื่อใดยังยากกับปล่อยไว้เพิ่นก็ช่วงง่วงมากเพิ่นก็เต็ม
ไป
นั่นเด้นั่นเด้ขึ้นมาแล้ว
คอกแล้ว มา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  บ่มีหอดหญ้าบ่มีหอดเครื่องตายแล้วบัดนี้ ไปซื้อเครื่องบ่ได้
ไปไปพูดไปพูด
นั่นเด้โอ้หลายๆเขาเลยครับพี่น้องครับ
มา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 
จะเป็นคนจับควมเนาะ นี่บ้านคือคนนี่นะบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกไป
ไป ไปไปกับไปไอ้ตันไอ้ตัน เออไอ้ตันทางไอ้ตันทาง
หลังจากผมนะครับลุงคมคนอุบลนะครับเนาะ ได้มา อ่า บ้านบ้านของท่านกำนันเนาะครับเนาะมาเบิ่ง กิจกรรมในการ อ่าเกษตรผสมผสานครับว่าได้ครับคนไปผ้ายางรอเบิ่ง นะครับ ในส่วนของยางพาราและก็ ยางหน้านะครับ ไปเบิ่งส่วนแล้วก็มาเบิ่งงัวนะครับเบิ่งงัวเบิ่งปลา เบิ่งหมูของคนนะครับ ผมโอ้หลายครับ สมเกษตรกับสมผสานนี่ดีครับศาสตร์พระราชา นะครับเป็นที่มีความสุขครับพี่น้องครับเป็นมีความสุขครับก็อยากให้ท่านกำนันเนาะครับเนาะ แนะนำพวกที่ว่าเพิ่นหาเพิ่นสนใจในเรื่องของที่จะทำเกษตรผสมผสาน อย่างเป็ดอย่างไก่อย่างง่วนอย่างควายปลูกต้นไม้นี่นะครับครับผู้ที่สนใจครับเชิญท่านกำนันครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับที่ทาง อ่าท่าน
ลุงคมคนอุบล
ลุงคมพลบนได้มาชมมาเบิงนะครับ กิจกรรมหรือวิถีชีวิต
ครับ
นะครับอ่าซึ่งผมกับพยายามผมกับภรรยานี่
ครับ
ในบ้านนี่ก็พยายามเห็ด สองเท่านะครับเห็ดอยู่สองเท่า
ครับครับโอ้
ลูกกับลูกกับเมื่อซอยเป็นบางครั้ง
ดีครับดี
นะครับมีลูกสองคนลูกผู้ใหญ่กับเต็มลงสีน้ำแต่ก็
ครับ
กรีดยางน้ำนะครับมีสองเท่านี่ครับนะครับที่ดูแลเรื่องงัวนะครับมีงัวอยู่เดี๋ยวนี้สิบเหลืออยู่สิบสี่ตรง
ครับครับ
นะครับก็ พยายามเลี้ยงให้เป็นแบบอย่างของเอ่อชุมชน
ครับ
นะครับของเอ่อลูกบ้านก็ว่าได้นะครับ เป็นลูกบ้านก็ว่าได้แต่ว่าเป็นอย่างคือเลี้ยงงัวคือบ่เลี้ยงหมู เลี้ยงงัวนี่คือเขาบ่ได้ซื้ออาหาร
เออ
นะครับ หาหญ้าปลูกหญ้าให้กิน
อาหารคือหยาครับเนาะเนาะ
นะครับอ่าเลี้ยงหมูนะเขาซื้ออาหารแต่ก็เป็นแม่นอยู่ดอกที่ว่ามันเป็นเอ่อกับพุกออมสินแต่ว่ามันมันคือว่านะแต่ว่าเฮาบ่มีที่ไปซื้อหัวอาหารมีก็ถ้าเลี้ยงงัวนี่มันสำบาย
ครับครับ ครับ ครับครับ
นะครับขี่ก็ขาย
ครับ
อ่ายางกับหน้านี่ก็บ่ได้เอาปุ๋ยเคมีมีแต่เอาขี้งัวนี่แหละใส่
โอ้ ครับครับ
นะครับ ก็เลี้ยงถ้าหากว่าท่านใดสนใจ
ครับ
นะครับ อยากเฮ็ดนำอยากทำตาม
ครับ
นะครับกับบ่บ่สงวนลิขสิทธิ์แนะนำว่าให้เลี้ยงบ่ว่าสิเป็นงัว
ครับ
หรือควาย
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลต่างๆนี่มีมีสัตว์เลี้ยงนี่เลี้ยงเอ่อศาสตร์พระราชานี่สามารถได้
ครับ ครับ
นะครับได้เลี้ยงชีวิตได้นะครับเอ่อถ้าหากว่าสนใจหรือติดต่อสอบถามได้ก็อ่าเบอร์โทร
ครับ
นะครับศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกหนึ่ง แปดหกเจ็ดแปด
ครับก็สนใจกับมันครับเนาะมานี่
นะครับ นะครับสนใจก็มาเลยก็สอบถามได้นะครับ
ครับครับ
อ่าซึ่งก็ จริงๆแล้วพาให้บ้านลูกบ้านเฮ็ดนั่นแหละเป็นตัวอย่างให้ลูกบ้านนะครับ
ครับ
อยากให้เขาทำเราทำทำก่อนนะ
ครับ
นะครับ ผู้นำทำก่อนผู้นำทำก่อนนะ
ผู้นำเนาะครับเนาะครับเอ่อ ครับพี่น้องครับครับ
นะครับ
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้จากท่านกำนันหลายอย่างนะครับ ครับซึ่งผมกับผ้ายางเบิ้งนั่นเบิ้งนี่ครับได้ความรู้หลายอย่างครับกับพี่กับน้องนะครับก็ขอ ขอขอบคุณนะครับเนาะเอฟซีต่างๆที่ที่เขามาเบิ้งในในช่องลุงคมคนอุบลนะครับเด้อซอย
ครับผมครับ
ซอยกดไลค์
ครับ
กดแชร์กดติดตามแสดงความคิดเห็น คลิปที่ดีๆมาให้พี่น้องชมตลอด นะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ้งถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาหาท่านกำนันครับจะมีความสุขอยู่ครับครับสวัสดีครับท่านกำนันครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ